สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับครับในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทที่ทำการถอนไปนะก็ได้รับเข้า Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่สนใจในการเล่นทำเงิน Truemoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเล่นในคลิปนี้กันเลยว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแอปเนี่ยก็จ่ายเงินมาล่าสุดให้เลยนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวเกมเนี่ยเราดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับในส่วนของ Android เท่านั้นนะครับบน Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นเกมทำเงินต่อได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยเล่นเลยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับถ้าเราเคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูด้านล่างเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานในแอปกันนะครับว่าการเล่นการทำเงินเข้า Truemoney Wallet เนี่ยเราจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเลยก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเรานะครับอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีชื่อบัญชีของเรานะที่เราใช้สมัครมีรหัสแล้วก็มีการออกจากระบบตรงลูกศรตรงนี้นะครับมีการปิดเสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงแล้วก็การใส่รหัสการเชิญเพื่อนนะเราสามารถใส่รหัสโค้ดของเพื่อนที่แนะนำเราได้นะครับมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยอันนี้ไม่ได้จำกัดในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับโอเคนะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญดอลลาร์นะครับตรงสีทองตรงนี้ สองจุดสี่ เอ็ม อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับโดยการใช้คะแนนเหรียญทองของเราแลกเปลี่ยนเป็น Truemoney Wallet หรือว่า PayPal ตรงนี้เนี่ยจะเข้าแลกเงินได้เฉพาะบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS หรือว่า iPhone ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาเล่นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าแลกเงินได้นั่นเองนะจะได้แค่ Android นะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับถึง สี่ร้อย บาทนะครับเราจะต้องมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองตามที่ทางแอปเขากำหนดไว้นะครับวิธีการดูนะครับก็ให้เราดูตรงด้านบนตรงนี้นะครับจะมีคะแนนและก็เงินบาทให้เราดูเลยว่าจากคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทไทยนั่นเองนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับเรามีคะแนนครบมีเงินครบเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยนะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการแลกเงินนะครับถ้าเราแลกไม่เป็นนะครับก็สามารถดูคลิปที่สองด้านล่างได้นะครับตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอจะมีคลิปสอนไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร กรอกข้อมูลอะไรบ้างผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ PayPal นะครับก็จะมี หนึ่งร้อย และก็ สองร้อย บาทนะครับสำหรับในต่างประเทศไหนนะครับที่สามารถใช้ในส่วนของบัญชี PayPal ได้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในส่วนของประเทศไทยนะครับไม่สามารถใช้ PayPal ในการรับเงินได้แล้วจากแอปฟรีต่างๆนะครับเรามาดูที่ประวัติการแลกเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันทึกการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ได้ทำการถอนไปนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาทุกรายการนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการถอนเงินเลยนะครับแอปนี้เนี่ยก็จ่ายเงินจริงแน่นอนและก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับในการทำภารกิจการเชิญเพื่อนรับรายได้เพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปนะครับก็ยังมีกิจกรรมนะครับให้เราเข้าร่วมสนุกในการรับรางวัลโบนัสพิเศษนะครับจำนวนสี่ร้อยดอลลาร์นะครับแจกทั้งหมดสามสิบที่นั่งนะครับก็คือแจกทั้งหมดสามสิบคนกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเหลือเวลาอีกแค่สิบวันนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับของอันดับนะครับยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับผมก็ลองทำดูได้นะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้ตามความสะดวกของเราได้เลยวิธีการเชิญเนี่ยก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์นำไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับในกล่องของขวัญนะครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมโบนัสนะครับก็จะมีการกดรับคะแนนฟรีห้าร้อยคะแนนอยู่ที่ด้านบนขวามือแล้วก็จะมีรูปแบบของการเช็คอินในแต่ละวันนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับแล้วก็สามารถกดเช็คอินในการรับรางวัลเพิ่มเติมได้และก็จะมีงานที่จำกัดเวลาก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับสี่ร้อยดอลลาร์นะฮะอันนี้เป็นข้อแรกนะครับสามารถเข้าร่วมตรงนี้ได้เหมือนกันงานประจำนะครับก็จะมีการดาวน์โหลดนะครับลองเล่นเกมฟรีนะครับรับสูงสุดที่ห้าล้านเหรียญทองเนาะก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยต่อมาด้านล่างนะครับก็จะมีโหมดท้าทายนะครับโหมดท้าทายเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมในระดับนะครับผมตรงนี้เริ่มจากระดับหนึ่งแล้วก็จะมีโหมดการแข่งขันนะครับการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มจากข้อที่หนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามลำดับเลยแล้วก็จะปลดล็อกรับคะแนนในส่วนของคะแนนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับต่อมานะครับขั้นตอนการเล่นเกมนะครับก็มาดูที่โหมดท้าทายกันก่อนนะครับเริ่มจากระดับหนึ่ง ห้าร้อยเหรียญทองนะครับในการเล่นเกมเนี่ยเราก็เลือกรูปผลไม้สามรูปที่เหมือนกันนะกดจิ้มๆแบบนี้ได้เลยนะครับไม่มีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราเลือกตัวผลไม้เนี่ยให้มันเหมือนกันสามรูปขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองแบบนี้บวกขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งระดับเราเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆในส่วนของการเล่นเกมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับในการเล่นนะครับผมก็ให้เราดูที่แท็บด้านล่างด้วยนะว่ามันมีตัวที่เราจะกรอกต่อไปได้หรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยหรือว่ามันจบแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเล่นต่อได้ก็คือเราจะต้องกลับไปเริ่มเล่นใหม่นะเพราะว่ามันจะจบเกมหรือว่า game over นั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เราต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะโอเคนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ตามลำดับไปเนาะระดับสองเนี่ยจะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญทองนะครับแล้วก็กดรับทราบไปเราต้องการเล่นแล้วก็กดเล่นต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของโหมดท้าทายนะครับอันนี้โหมดการการแข่งขันนะต่อไปนะครับข้อที่หนึ่งเราก็เล่นไปนะผมมาถึงข้อที่สองแล้วรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับเล่นคล้ายๆกันนะแต่ว่าเราจะต้องเล่นตามจุดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของการเลื่อนลำดับนะอันนี้ลองเล่นดูได้นะครับประมาณนี้โอเคระดับสองผ่านไปนะครับเข้าไปที่ท้าทายระดับสามได้เลยนะครับขั้นตอนการเล่นก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆความยากก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะประมาณนี้นะครับลองเล่นดูได้นะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับก็ประมาณนี้ทั้งหมดในส่วนของแอปเล่นเกมนะครับลองเข้าไปเล่นดูได้เลยสำหรับการจ่ายเงินของแอปนะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นแล้วก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ